ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถยนต์ หรือธุรกิจที่เราสร้างมากับมือ ของพวกนี้คือสิ่งที่เราหามาได้ด้วยความเหนื่อยยากใช่ไหมครับ แต่เคยลองถามตัวเองดูไหม ว่าเรามีโล่ที่แข็งแกร่งพอจะปกป้องสิ่งเหล่านี้ จากเรื่องที่ไม่คาดฝันแล้วหรือยัง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือชิ้นสำคัญชิ้นนั้นกันค่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ ไฟไหม้ น้ำท่วม อุบัติเหตุ หรือแม้กระทั่งความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ของเราที่ดันไปสร้างความเสียหายให้คนอื่น เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆ คำถามสำคัญก็คือ ถ้ามันเกิดขึ้น เราพร้อมรับมือกับมันแค่ไหน การเตรียมตัวให้พร้อมเลยไม่ใช่แค่ทางเลือกนะครับ แต่มันคือสิ่งเดียวที่จะช่วยให้เราผ่านไปได้ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลย ประกันวินาศภัยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ นะครับ มันคือสัญญาที่จะเข้ามาช่วยชดเชยความเสียหายทางการเงินที่เกิดกับทรัพย์สินของเรานั่นเอง จุดที่ต้องจำไว้เลยก็คือ 1. มันเป็นสัญญาระยะสั้น ส่วนมากก็ต่อกันปีต่อปี 2. มันจะจ่ายค่าชดเชยตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้น ซึ่งจะต่างกับประกันชีวิตนะครับ อันนั้นจะเน้นเรื่องการออมหรือคุ้มครองชีวิตในระยะยาวมากกว่า ให้เห็นภาพกันชัดๆ เลยนะ ลองนึกว่าประกันวินาศภัยเนี่ยมันเหมือนกล่องเครื่องมือช่างใบใหญ่ ๆ ใบหนึ่ง ในกล่องนั้นก็จะมีเครื่องมือเต็มไปหมดเลย ค้อน ประแจ เลื่อย แต่ละชิ้นก็ถูกออกแบบมาเพื่องานเฉพาะอย่างใช่ไหมครับ ไม่มีเครื่องมือชิ้นไหนที่ใช้ได้กับทุกอย่างหรอก การเลือกประกันก็เหมือนกันเป๊ะเลย เราต้องเลือกเครื่องมือให้ถูกกับความเสี่ยงที่เราอยากจะป้องกัน โอเค งั้นเรามาเปิดกล่องเครื่องมือกันเลยดีกว่า เริ่มจากกลุ่มแรกที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด เป็นกลุ่มที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินส่วนตัวในทุกๆ วันของเรานี่แหละครับ เครื่องมือชิ้นแรกเลยก็คือ ประกันภัยทรัพย์สินครับ ตัวนี้เปรียบเหมือนเกราะป้องกันบ้านหรือคอนโดของเราเลย คุ้มครองจากภัยหลักๆ ที่เรากลัวกันไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ น้ำท่วม หรือโจรขึ้นบ้าน แต่สิ่งที่ต้องรู้และสำคัญมากๆ เลยก็คือข้อยกเว้นนะครับ อย่างความเสียหายจากสงคราม หรือถ้าเราจงใจทำลายทรัพย์สินตัวเองแบบนี้ ประกันเขาไม่คุ้มครองให้นะครับ ต่อมาคือเครื่องมือที่คนมีรถทุกคนต้องรู้จัก ประกันภัยรถยนต์ครับ มันมีสองส่วนที่ต้องแยกให้ออกนะ ส่วนแรกคือ พรบ อันนี้กฎหมายบังคับเลยว่าต้องมี ตัวนี้จะเน้นจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คนที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเท่านั้น ย้ำว่าไม่ได้ซ่อมรถให้นะครับ ถ้าอยากให้คุ้มครองรถของเรา แล้วก็รถของคู่กรณีด้วยเนี่ย ต้องซื้อส่วนที่ 2 เพิ่ม ก็คือภาคสมัครใจ ที่เราเลือกได้ว่าจะให้คุ้มครองกรณีรถหาย ไฟไหม้ เพิ่มเติมด้วยก็ได้ และนี่คือกลุ่มเครื่องมือที่เรียกว่าเบ็ดเตล็ดครับ แต่จริงๆ แล้วมันไม่เบ็ดเตล็ดเลยนะ เพราะมันคือการรวมประกันที่เจาะจงมากๆ เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่โดยเฉพาะเลย ตั้งแต่ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือ PA ประกันการเดินทางที่ช่วยเราเวลา flight delay หรือกระเป๋าเดินทางหาย ไปจนถึงประกันภัยไซเบอร์สำหรับคนทำธุรกิจออนไลน์ หรือแม้กระทั่งประกันสำหรับน้องหมาน้องแมวที่เรารัก ก็ยังมีเลยครับ เอาละครับ พอเราดูเรื่องใกล้ตัวกันไปแล้ว ทีนี้เรามาขยับไปดูเครื่องมือในกลุ่มถัดไปกันบ้าง ซึ่งกลุ่มนี้ออกแบบมาเพื่อปกป้องเจ้าของกิจการ และผู้ประกอบวิชาชีพโดยเฉพาะเลย หัวใจของประกันกลุ่มนี้มีแค่ประโยคเดียวเลยครับ ก็คือ คุ้มครองในกรณีที่เราเป็นฝ่ายไปทำให้คนอื่นเสียหาย หรือที่เรียกกันว่า liability insurance มันมีไว้คือปกป้องเราในสถานการณ์ที่เราเป็นฝ่ายผิด และต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดกับชีวิต ร่างกายหรือทรัพย์สินของคนอื่นครับ ลองดูตัวอย่างง่าย ๆ กัน สมมุติว่าเราเปิดร้านอาหาร แล้วเกิดมีลูกค้าลื่นล้มในร้านจนบาดเจ็บขึ้นมา ถ้าเขาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย และค่ารักษาพยาบาลจากเรา ประกันตัวนี้แหละครับ ที่จะเข้ามาช่วยจ่ายค่าชดเชยแทนเราตามวงเงินที่ตกลงกันไว้ ซึ่งมันช่วยลดภาระทางการเงินก้อนใหญ่ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้แบบไม่ทันตั้งตัวเลย แล้วใครบ้างที่ควรมีประกันตัวนี้ จริง ๆ คือเหมาะกับธุรกิจแทบทุกประเภทเลยนะครับ ตั้งแต่ธุรกิจบริการที่มีคนเข้าๆออกๆตลอดเวลาอย่างร้านอาหาร โรงแรม ห้างสรรพสินค้า ไปจนถึงโรงงานผลิตสินค้าที่อาจจะเกิดกรณีสินค้ามีปัญหา แล้วไปสร้างความเสียหายให้ผู้บริโภค หรือแม้กระทั่งกลุ่มอาชีพเฉพาะทางอย่างหมอ วิศวกร สถาปนิก ที่ถ้าให้คำปรึกษาผิดพลาดขึ้นมา อาจสร้างความเสียหายมหาศาลได้เลยครับ เราเดินทางมาถึงเครื่องมือกลุ่มสุดท้ายในกล่องของเราแล้วนะครับ กลุ่มนี้จะมีความเฉพาะทางสูงมาก ออกแบบมาเพื่อโครงการสเกลใหญ่ ๆ ในภาคอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์โดยเฉพาะเลยค่ะ ประกันภัยทางทะเลและขนส่ง ชื่ออาจจะดูเหมือนคุ้มครองแค่ทางเรือ แต่จริง ๆ แล้วมันครอบคลุมทั้งทางบก ทางน้ำและทางอากาศเลยนะครับ โดยหลักๆ จะแบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ คือ 1. ประกันตัวยานพาหนะ เช่น ตัวเรือ ตัวเครื่องบิน และ 2. คือประกันตัวสินค้าที่กำลังถูกขนส่งอยู่ เพื่อป้องกันความเสียหายจากอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างทางนั่นเองครับ ต่อมาคือประกันภัยวิศวกรรมครับ นี่คือเครื่องมือชิ้นสำคัญสำหรับโปรเจกต์ก่อสร้างใหญ่ ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตึก สร้างถนน สร้างสะพาน ไปจนถึงการติดตั้งเครื่องจักรราคาแพงๆในโรงงาน นอกจากนี้ยังคุ้มครองตัวเครื่องจักรจากความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุด้วยนะครับ และต้องย้ำว่าต้องเป็นอุบัติเหตุเท่านั้นนะ ไม่ใช่การเสื่อมสภาพจากการใช้งานตามปกติ แบบนั้นจะไม่คุ้มครองครับ โอเค พอเรารู้จักเครื่องมือแต่ละชิ้นในกล่องกันไปหมดแล้ว คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะเลือกใช้เครื่องมือชิ้นไหนดีล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ เรามาดูพิมพ์เขียวที่จะช่วยให้การตัดสินใจมันง่ายขึ้นกันดีกว่า สรุปให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยนะครับ ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปแบบเราๆท่านๆ ก็อาจจะเน้นไปที่ประกันบ้าน รถยนต์ แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลติดตัวไว้ แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ SME ก็ควรจะมีประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอกเพิ่มเข้ามาด้วย หรือถ้าเป็นโรงงานผลิตขนาดใหญ่ ก็ต้องมีประกันเครื่องจักรกับประกันผลิตภัณฑ์เพิ่มไปอีก เห็นไหมครับว่าความต้องการของแต่ละกลุ่มมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย และนี่คือข้อสรุปที่สำคัญที่สุดครับ การเลือกประกันก็เหมือนกับการเลือกเครื่องมือนั่นแหละ การเลือกประกันผิดประเภท ก็ไม่ต่างอะไรกับการพยายามเอาประแจไปตอกตะปู ถามว่าทำได้ไหม ก็อาจจะพอได้ แต่ไม่มีทางดีและไม่มีประสิทธิภาพเท่าการใช้ค้อนแน่นอน การเลือกใช้เครื่องมือที่ถูกต้องสำหรับความเสี่ยงที่ถูกต้อง จึงเป็นหัวใจสำคัญที่สุดครับ สุดท้ายนี้อยากให้ลองกลับไปสำรวจดูนะครับว่า ทรัพย์สินหรือธุรกิจที่กว่าจะสร้างมาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานั้น ตอนนี้มีเกราะป้องกันที่เหมาะสมกับมันแล้วหรือยัง เพราะเรื่องไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แต่การเตรียมพร้อมคือสิ่งที่เราเลือกที่จะทำได้ตั้งแต่วันนี้ครับ